ยังคงเป็นเรื่องที่แก้ไม่ตกกรณีอุบัติเหตุรถไฟชนซ้ำซากจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและสังเวยชีวิตไปเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะบริเวณจุดตัดทางรถไฟซึ่งเสียงสะท้อนจากหลายฝ่ายต่างเป็นที่ถกเถียงกันว่าเกิดจากความประมาทของเจ้าหน้าที่การรถไฟหรือความสะเพร่าของผู้ขับขี่กันแน่ซึ่งปัญหาดังกล่าวนั้นยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน สำนักข่าว INN ได้รวบรวมข้อมูลจากปี 2565 โดยย้อนไปเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมเกิดเหตุรถไฟชนรถจักรยานยนต์ช่วงบริเวณถนนตัดทางรถไฟหนองหิน ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี มีผู้เสียชีวิต 1 ราย ต่อมาวันที่ 8 ธันวาคมเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนรถยนต์ส่วนบุคคลที่บริเวณจุดตัดทางรถไฟซอยหัวหิน 94 อยู่ช่วงระหว่างสถานีรถไฟหนองแกถึงสถานีรถไฟหัวหิน ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 3 รายบาดเจ็บอีก 1 ราย และในปี 2566 เพียงแค่ 1 เดือน ก็กลับมาเกิดเหตุซ้ำรอยรถไฟชนอีกจนได้ พบว่าเมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมา เกิดอุบัติเหตุรถไฟชนรถกระบะบนถนนข้ามทางรถไฟ พื้นที่บ้านป่าชิง ตำบลป่าชิง อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 คน โดยบริเวณดังกล่าวมีเพียงป้ายเตือนและสัญญาณไฟแต่ไม่มีเครื่องกั้น ซึ่งครั้งนี้โชคดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิต ขณะที่นายมามพีสกรีวาแมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาระบุกับสำนักข่าว INN ว่าจากอุบัติเหตุรถไฟชนนั้นทางจังหวัดได้เตรียมพร้อมจัดประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยอาจจะต้องเชิญด้านในอำเภอการรถไฟมาให้ข้อมูลสำคัญต่างๆโดยดูจุดอ่อนจุดแข็งเพื่อถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ดังกล่าวในเร็วๆนี้และในอนาคตจะต้องมีมาตรการลดการสูญเสียที่จะเกิดขึ้นอีกด้วยโดยในพื้นที่นั้นมีสถานีรถไฟมากพอสมควรพบว่าบริเวณสถานีต่างๆมีหลายจุดที่ยังไม่มีแผงไม้กั้นเนื่องจากบางที่มีลักษณะป่ารกจุดตัดโค้งงอที่ไม่สามารถมองเห็นจากในระยะไกลได้จนก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นส่วนถ้าหากเป็นจุดข้ามทางรถไฟที่ถูกต้องจะมีระบบป้องกันอย่างชัดเจนซึ่งพบว่าจุดที่เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งส่วนใหญ่เป็นจุดตัดทางสายหลักที่มีการจราจรหนาแน่นประชาชนพลุกพล่านซึ่งเป็นเส้นทางสายหลักเข้าสู่อำเภอสะบ้าย้อยและอำเภอนาทวีจึงสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากความประมาทหรือการแอบข้ามโดยไม่มีการบอกกล่าวเบื้องต้น ทั้งนี้เชื่อมั่นว่าจะไม่กระทบต่อระบบเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอย่างแน่นอนเพราะปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วมักพักอาศัยในอำเภอเมืองจึงไม่มีความเชื่อมโยงกับจุดตัดทางรถไฟแต่อย่างใดขณะที่กรณีคนนอกพื้นที่ที่เข้ามาในจังหวัดนั้นมีจำนวนน้อยมากดังนั้นจึงขอความร่วมมือให้ประชาชนตรวจสอบศึกษาเส้นทางการเดินทางในพื้นที่ให้แม่นยำห้ามประมาทเด็ดขาดแม้การใช้ Google Map นั้นก็ยังสามารถเกิดข้อผิดพลาดและมีโอกาสสูงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันอย่างไรก็ตามอุบัติเหตุรถไฟชนซ้ำซากนั้นยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องพบส่วนใหญ่ไม่มีแผงไม้กั้นคงต้องจับตาดูทางภาครัฐว่าจะมีมาตรการป้องกันและลดการเสียชีวิตจากเหตุดังกล่าวได้มากน้อยอย่างไรต่อไป